สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มา solo rank อีกแล้วไอ้เหี้ยดูแต่ละตัว ทำไม solo rank มันยากจังวะไอ้เหี้ย คือประเด็นคือเวลาผม solo rank อ่ะแม่งไม่ค่อยมีเกมนำเลยเว้ยไม่รู้เป็นอะไรเว้ยผมฟาร์มแค่แบบว่าผมฟาร์มหลุมแรกอ่ะแบบแค่ loop แรกอ่ะแค่ก่อน fight มังกรเปิดแค่ก่อน fight มังกรอ่ะแม่งเกมตามแล้วเว้ยยังฟาร์มไม่เสร็จเลยอ่ะตามแล้วอ่ะคือตามแต่ตอนนั้นเลยอ่ะ โอ้โห my god อันนี้นะผมไม่ได้เป็น zephys นะครับ เพราะว่าเราเจอเป็นตัวของเอรันดอร์ นะฮะ คือ zephys นี่แก้เอรันดอร์นะฮะ จะบอกไว้ก่อน นะครับผม ถ้าเหยียบโดนวงเล็บ คือขอแค่เหยียบโดนแค่นั้นจบเลย นะเอรันดอร์สู้ไม่ได้นะครับผม มีโอมิอาร์มมีโบเคน นี่ผมต้องเริ่มฟาร์มเลสก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เวลาเจอเอรันดอร์เนี่ยมันชอบเวทกัน มันชอบแบบมาปุ๊บมันชอบมาเวท อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยจะมาฟาร์มตรงนี้ก่อนนะฮะ ไปฟาร์มไป ปุ๊บปุ๊บ ฟาร์มแล้วเดี๋ยวผมไปวับบูเลยดีกว่าไหม เฮ้ยไม่ต้อง มันอยู่เลสอยู่เลยโอเคอุ้ยเกือบรัดได้ด้วย หรือมันเอาบูผมไปวะ <laughs> ไม่นะ เฮ้ยตายน่ะ เอลสูป่าใหม่มาโหดมากนะ โคตรแรงอะ <laughs> ตัวละคร แม่งคือเลือดครึ่งหลอดตายนะถ้าเกิดว่ามันมีดาบแดงกับค้อนอะ ตัวบางอะตัวแทงก็แบบก็มีโอกาสตายนะเลือดประมาณสัก 30% อะ ดูแรงมากอะเอลสูยิง2นัดแตก เวอร์จัดจัดสไนที่แท้จริงเลยอะบอกเลย ยิงทีมีสะดุ้งนะครับผม ไม่ดี combo นะเดี๋ยวผมจะ ulti แล้วก็ ulti skill 1ตีตายนะฮะ
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม
ชึบ
200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
ปุ๊บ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 
เฮ้ย เดี๋ยวนะมังกรมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือ มังกรมันอยู่ตรงนี้โอ๊ยตายน่ะ ไม่น่าตายวะ <laughs> เรือแฟดเบาไปโอ๊ยตายวะ ปุ๊บโอ๊ยเอา flicker โดนไปครึ่งหลอด อย่างนี้ได้ก่อนนะ ลากมาฮะ มาเพื่อน ผมลากมาไกลอยู่นะ เก็บ
An ally has been defeated.
ฮึบโอ้โหจังหวะ ดีเหลือเกิน <laughs> เกือบโดนแล้วมันล่ะ มีอิลูเมียด้วยว่ะ ต้องเล่นรองเท้ากันซีในเกมนี้ แต่ว่าเดี๋ยวฟาร์มไปก่อนเอารองเท้าลูกคูดาวไปก่อนนะ ฟาร์มไปก่อนอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอเลนดอร์ไม่ได้ snowball ต้นเกมผมว่าไหว โอ้โหกูว่าโดน
Ally has been defeated.
เอ้ย warp ด้วยว่ะเยเดอร์ ข่มขวัญคู่ต่อสู้อ่ะ1,500โอ้โหขนาดเอ็นดอร์ตายมันยัง1,600อ่ะ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เห็นนะ
จะเป็นจุดจบของเจ้า
ไป อุ้ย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  เรียบร้อย โอ้ยไม่ได้ขยับเลยเว้ย ผมไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่ใช่แล้วว่ะรองเท้านี่นี่ดีกว่า วิ่งโดนด้วยว่ะเดี๋ยวตายนะ บับ เฮ้ย มันได้อย่างนี้ดิวะเฮ้ยแต่แฟดตาย จึ๊บ ไปใหม่เว้ยเติมเลือดโอเค โหเลนล่าง ไม่เอาดิโหแรงจัดแรงจัด เนี่ย combo ulti skill หนึ่งนะ ulti skill หนึ่งแล้วตี ถ้า skill หนึ่ง ulti อันนี้คือ combo ที่แรงที่สุดของ zephys นะฮะ
แนวป้องกันศัตรู
combo ที่แรงที่สุดนะครับผมก็คือ ulti skill หนึ่งมันจะแบบ skill หนึ่งมี damage ด้วยไงแล้วตี ปิดด้วย skill สองอันนี้คือ burst เร็วที่สุดแล้ว แต่ว่าถ้า skill หนึ่งเข้าไปแล้วก็ ulti นะฮะแล้วก็ตีนะฮะอันนี้จะเบากว่าแต่ว่ามันจะยืดระยะได้ดีกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ด้านล่างเหมือนจะมีประเดล
An enemy has been defeated.
โอเค
มองท่านหอกของข้าไหม
ยังไม่ได้เจอเอเลนดอร์เลยว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือแรงคือเงี้ยคือแรงสุดถ้า skill หนึ่งโดนด้วยนะ ขอบอกได้ไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมว่าฟ้าไม่มีไม่เป็นไรฮะ เดินไปเอาก็ได้ ไม่อยากใช้ mana นะ <laughs> จริงๆก่อนติรัวๆได้นะแต่ไม่อยากใช้ mana เอ้าตายเนี่ยฮายา มาทางนี้สิลูกเอ้ยโดน ปึ๊บ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่กลับซวยเลยทีนี้ โอ้โหมันไม่กลับ4,000เลยเหรออีเลนดอร์ตังห่างจากฝั่งตรงข้ามสองไอ้เท่านึงเลยอ่ะ เฮ้ย ตัวมันฟาร์มไวอ่ะ เมื่อกี้เหยียบ พลาดไปหน่อยมันอยู่ในพุ่มแล้วผมตีไม่ถึง ต้องเหยียบให้โดนแล้ว skill ให้โดน
จะยอมทำอะไรบ้าง
น่าจะตาย
เพื่อให้ความปรารถ
น่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้ นี่ไงชุดเดียว แค่นั้นแหละ ตัว zephys มันน่ากลัวอยู่นะ บอกเลย ไม่ได้ฟาร์มเลยวะ <laughs> ตอนนี้
รวมตัวป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลองท่านหอกของข้าไหม
โอเค โอ้เล่นง่ายเล่นง่าย zephys นะถ้าหยิบมาถูกตานะ
ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้
เอดอไม่โผล่หน้าไหมเห็นเลย น่ะครึ่งหลอดละ อีกรอบหนึ่งโดนนะ อุ้ยผม skill ulti cooldown อยู่อะดิ งั้นเมื่อกี้ผมเสียบแล้วไปฟาร์มดีกว่า cooldown นะน่ะต้องเมื่อกี้มีเป็นรองเท้าลูก cooldown นะบอกเลยได้แล้ว แม้แต่ cooldown 40
ข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย
ถ้าผมเหยียบไปไฮเตะไม่โดนนี่ผมแย่นะ ไม่เป็นไรมันไปละ อุ้ยเดี๋ยวเดอะแฟตตายอ๋ออย่างนี้ได้เรื่อง มาแล้วครับเพื่อน ไม่ได้ใส่เลยเหรอเอาดี เอาดี เรียกมา เรียกไป โอ้ยังไม่มีอันตินี่หว่า กูดาวเร็วอยู่ ก็อยากได้เลสอยู่นะ
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ค่อยได้ไปช่วยเลนล่างเลยว่ะ ยังวุ่นๆกับไอ้ตรงนี้อยู่เอ้ยเอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเกือบตายต้องรองเท้าก่อนนะโบะ ไม่ก็กันซีนะไม่งั้นโดนเฮ้ย ไอ้เหี้ยผลิตเราไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ยสวยแล้ว
Enemy onslaught.
ไปไหน เฮ้ย โอ้มานาเอ้ย เฮ้ยมานาเหี้ย มันมีแข็งไอ้หมดแล้วมานากูไม่มีเลือดกูก็ไม่มีอะไรอ่ะ ผมไปเสียบัฟฟ้าตรงนั้นน่ะ
รวมตัว
สอนให้รู้ว่าความชั่วร้ายมันเป็นยังไง
โอ้ชิบหายกูกด skill 2ทำไมเนี่ย โอ้โหตายกันเป็นผักเป็นปลา
เลนมังกรของเราถูก
โอ้โหยิงแม่นอยู่นะอย่างนี้ ถือว่าได้เรื่อง เพื่ออะไรอ่ะ
เจ้านี่
มากูมีบัฟฟ้าแล้วเงี้ยเฉยๆ
ไนเยอะเลย
โอ้โหอีลูเมียเออ อีลูเมีย ทำอย่างนี้ได้ไงวะ มานี่ดิ โหรองเท้าวิ่งเร็วเหรอ ไม่ใช่ passive
ไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ไงเจอกรูเจอกรู เหี้ยขอแค่มีฟ้า เอ็นดอรวย เฮ้ยเกียรติอิลูเมียว่ะอะไรเนี่ย นี่เอ็นดอร์ตัวนี้มันเป็นนะ มาหาดูเอเลนดอร์เอเลนดอร์ตัวเดียวจบเลย จบเกม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จบเกมจบเกมเฮ้ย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 นี่แหละ
เพราะข้า
An ally has been defeated.
โอ้ย มาไม่ทัน
Onslaught.
เปิดแมปซะด้วย
Your team has
มาไม่ทันไม่เป็นไร
tower.
ไปเว้ย เอ็นดอร์มันกลับทันนะดิช็อตเมื่อกี้มันรู้เหลี่ยม
หลีกไปซะ
ลูอี้เรียกรอลูอี้เรียก อ๋อเลย
ของเจ้า เจ้านี่
เอาจริงเหรอ
เอเวอร์ไนท์เยอะ
เรียกได้นะ อุ้ย สวยอยู่นะ เหี้ย
Has been defeated.
เดี๋ยวเป็นโดนไม่โดน โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะเอาเอเลนดอร์ไม่ได้จะเอาตัวนี้เว้ย โอ้ยเกือบตายเนี่ยยังได้กูทิมแรง ตัวแบกแรงเลยตัวเนี้ย ถ้าหยิบมาถูกตานะ รอลูอี้เรียกได้นะครับ5 วิเราฟาร์มไปก่อนได้ โอ้ยมันเล่นอีกแล้วมันโดนนะมันโดนนะ โอ้
รวมตัว
ไปไหนวะ ไปไหนวะ เรียบร้อยไปไหนวะ
เจ้า
รู้จักไหมตามล่า
แล้ว
ตามล่า โอ้โหคี3,000ผมไม่ได้เอารูนคีมาเนี่ย
แข็งพอกับเอเวอร์ไนท์เลย
มันยังไม่มีฟ้าเดี๋ยวไปฟ้าก่อนเคลื่อนตีใช้เคลื่อนที่ได้นะจริงๆอ่ะไม่รู้อีอย่าเพิ่งเรียกนะรอแป๊บ เรียกเลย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 เรียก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 อย่าเพิ่งตะ
Has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยลึกไปไหม ลึกไปไหม
Your team has destroyed a tower.
ลึกไปไหม มาดิ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ย ขอสักหนึ่งป้าบดิ
เดี๋ยวจะสอนให้
เฮ้ยตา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 ย
ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
ชุดเดียวตายป่าวะ ดูดเลือด
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
ฮึบ หลบได้เอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะ
นี้รู้หรือยังว่าเจ้าอ่อนแอแค่ไหน
An ally has been defeated.
ไม่มีตังค์ซื้อเคียวนะแต่มันไม่มีตังค์ซื้อเคียวนะเพราะว่ามันเพิ่งนี่ไป ผมว่าแม่งแพ้ไฟดาร์กแน่นอนเลยวะ เอ้ย คือเรียกแล้วก็ไป ขอฟ้าก่อนได้ปะอุ้ยอะไรอ่ะข้างในเลยเหรอ ได้ปะ สวย
Your team has destroyed a tower.
อะไรเนี่ย ไม่เห็นไม่ได้ดูจอ ดังไหม
ระวัง Dark Slayer ให้
มองพันหอกของข้าไหม
เนี่ยโดนไหมเนี่ย
จะเป็นจุดจบของเจ้า
เกี่ยวเว้ย ไล่ไล่ไล่ ฮะผมหลบแล้วนะ เพื่อนแม่งไปหมดแล้วว่ะดิ
หลีกไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
มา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 เอสุ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Has been destroyed.
พอกับเอเวอร์ไนท์เลย
ไม่มีเกิดแล้วค่อนข้างเสี่ยงนิดหน่อยวะ
ได้ตายไปแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวนะผมว่าผมต้องสับรองเท้านะ
ที่ข้าไม่มีหัวใจ นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
ต้องขายรองเท้าแล้วออกแล้วชิว น่าจะดีกว่า ทำอะไรวะเอเลนดอร์ อะไรอ่ะ
Ally has been defeated.
<laughs> เฮ้ย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้วโจมตี Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Destroyed a tower.
ถ้าผมเหยียบปุ๊บแล้วผมก็ ขายรองเท้าเลยนะ
โจมตี เอเลนดอร์ โจมตี
โอ้ยเพื่อน จบไม่ได้
An enemy has been defeated. Legendary.
เอ้ยมากูโดนซีซี โอ้เกมตึงเฉยเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนเยน่าดิ ตอนเมื่อกี้ โอ้โห1-7
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหสวยจัดเลย โอ้ไม่ได้ขยับเลย โอ้โหสวยผมบอกแล้วเกมนี้มีโอกาสแพ้สูงจัดอะ เคียวผมไม่มีไงเมื่อกี้โอ้ย
จุดจบของเจ้า
โอ้โหผมไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริง ผมว่าน่าจะแพ้แล้วอ่ะ <laughs> มันได้ดาก็ด้วย ทีมไฟไม่เก่งกว่าเยอะ เดี๋ยวเกม zephys เล่นยากนะฮะ
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
แค่ติก็ของเต็มละ ยากละ เราเลนเรามา โอ้ย ผมไม่มีเกิดแล้วดิ
Hey, over here.
อย่าอันนี้เว้ย คือแบบ
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
ให้สุค่อยๆโป๊กอ่ะ เอออย่างนั้นแหละ คือแบบ อย่าให้เยน่ามันแบบอย่ากลับเข้าวงอ่ะเอ้ยเอลสูทำดีนะเนี่ย ผมรอจังหวะอย่างเดียวนะ เราคีป3ทางนะไหวอยู่นะ มี
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
ก็คีป
เพื่อให้ความปรารถนาเป็นจริง
เฮ้ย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 อะไรอะ เล่นเล่นลิ้นเหรอ ให้เอลสูโป๊ไปเฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย หามุมดักเหรอ มันจบไม่ได้มันจบไม่ได้เดี๋ยวผมมีแค่เคียวกับล็อกคิวเอง เคียวล็อกคิวแล้วก็หมัดอ่ะ เฮ้ยถ้าเป็นแข็งล่ะเออเป็นแข็งดีกว่าไหม
ข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย หลีกไปนี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
ดีนะเราได้3ทางมาไม่งั้นแย่เลย
แผ่นดินสะเทือน
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่จะหาเล่น ผมว่าแค่นี้ก่อนผมลงแทงไม่เข้า
มองพันหอกของข้าไหม
<laughs> เล่นเยอะไม่ได้นะเฮ้ย ดามหมดแล้ว ใครไปยืนตรงนั้นวะ เฮ้ย
Legendary.
โหนี่ช้าไปโอ้มันใบ ไปอยู่ตรงนั้นทำไมวะพี่ มันไม่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นปะวะ
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
นี่เป็นคนหลุด มันตึงได้ยังไงวะเนี่ย ผมเข้าแบบมั่วซั่วไม่ได้นะ
แผ่นดินสะเทือน
มันใส่สุดเอ้ย มึง
ที่ข้าไม่มีหัวใจ
แยกทำไมเนี่ย
ข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
ผมพิมพ์บอกดีกว่าวะ อย่าแยก
รวมตัวระวังพุ่มไม้ด้วย
มาโป๊กลาง มาโป๊กลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันจะตายเนี่ย
Destroyed.
เนี่ยแล้วเพื่อนโป๊กลางไม่ได้เนี่ยผมใส่สุดไม่ได้วะ มันหาดาร์ก เห็นไหมนะเออเนี่ยดาร์กเกิดแล้วระวัง
ฝากดูบัฟแดงให้ที
มันยังไม่จบนะมันยังยึกยือยึกยือ กูว่าตายอ่ะ
จบของเจ้า
แม่งเอ้ยเรียกดิเรียกเรียกเรียกเพื่อนมา
An enemy has been defeated.
เสียเคียวอ่ะ
An enemy
ขอบอกหน่อยขอบอกหน่อย
ระวังคำพูด
ขอบอกหน่อย ไอ้เหี้ยผมหาไปว่ะโอเคผมเกิดละ อ๋อเมื่อกี้ผมหาเกินผมไปรอบ่อมันอ่ะ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy
ว้า
defeated.
ดินสะเทือน
You have defeated an enemy.
จะเป็นจุดจบของเจ้า
Shut down. An enemy.
จบ เหนื่อยอะไรวะ มันเหนื่อยอะไรเนี่ย แค่หนึ่งดาวนะเว้ยผมไปพลาดตรงผมไปรอไอ้นี่มันอ่ะรอบ่อ เอ้ยหลบไม่ได้ได้ช็อตเมื่อกี้โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ zephys นะฮะก็ค่อนข้างที่จะฆ่าไป19ตัว ไอ้เอ้ยโคตรเยอะ เยน่าของเขาหาเล่นหาแบกนะดีนะฝั่งผมมีเอลสูพอเล่นได้ไอ้นี่กูโหวตเลยไอ้เหี้ยหนักเกินว่ะดีแม่งลบเท่าไหร่ โอ้โหแม่งอยู่ทีมชนะด้วยโอเคนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายโอ้เหนื่อยจริง